เฮ้ยผมเจอ เด็กกระโปรงมันแอบอยู่ในบ้านมันแอบอยู่ในบ้านมันแอบอยู่ในบ้าน
มันหลบไงมันหลบไง หลังไหนหลังไหนหลังไหน
หลังไหนอะพี่ชาย
นี่บ้านเขียวบ้านเขียว เรียบร้อยแล้วเหรอ
อยากรู้ว่าเกมแรกของการรีซีซั่น19มันจะตึงขนาดไหนวะพี่ว่ามันตึงไหมเกมแรกอะเงียบกันหมดเฮ้ยกูคุยกับใครเนี่ยเฮ้ยทีมเฮ้ยเราจะเก็บแรงกันนะเว้ยเราจะไม่คุยกันไม่ได้นะเว้ย
เอ อสบาย
เราต้องสื่อสารกันเดี๋ยววะ
กูแม่งพุ่งเกินช่วยมาหยุดกูที
อย่ารู้เกมแรกมันจะตึงหรือเปล่าแบบเนี่ยมันเพิ่งรีสดๆเมื่อกี้เลยนี่คนกันมาเยอะเลย
มีแต่ตัวตึง
กูอยากยิงยังแกนว่ะ
แกนมากองกันอยู่ตรงเนี้ย
อดีต rank Grand เก่าอ่ะอากาศซีซั่น18อ่ะอยากยิง rank Grand อดีตซีซั่น8ว่ะนี่มันซีซั่น19แล้วครับตอนนี้ rank เราเท่าเทียมกันแล้วครับไม่มีใครมากกว่าใครแล้วครับ
อดีตแรงแกนตัดแปะ
ตัดมันไป
rank Grand ตับแปลกว่ะนี่เลยเราลงเขียนมิมาสกิเลยในปก rank Grand ใช่ปะเข้าไปจริงไอ้เฮีย rank Gold
เราต้องลงวงฟ้าเว้ยไม่ต้องกลัวเลย
เฮ้ยวงฟ้าอะไร
ฝีมือระดับเราอะ
วงฟ้าอะไร
ข้างหน้าไงข้างหน้าข้างนี้ไปก่อน
โอ้ที่นี่แม่งไม่เดือดเลยวะเดี๋ยวขึ้น peak ต่อเลยเก็บของเสร็จขึ้น peak เลยผมรู้เลยว่าโหเรดาร์ผมก็จับแล้วว่า rank Grand แม่งอยู่ที่นั่นเว้ยอดีต rank Grand อะเฮ้ยปืนนี้เข้าแล้ว
ปืนอะไรอะ
ปืนเนี้ยโคตรเฟี้ยวบอกเลยมันเป็นปืนอะไรก็ไม่รู้แต่ว่ามันเฟี้ยวมากปืนเนี้ยผมโคตรชอบเล่นออนนี่เล่นในโหมดซีซีอ่ะมันน่าจะแรงพอสมควรท่านจะบอกเอาเล่นเลงเองอ่ะไปเลยไปเลยลุยเลยลุยเลยลุยเลยเฮ้ยมีคนซักกันแล้วพี่เราวิ่งยิงหมงไม่ไหวแล้วหมงเลือดร้อนหมงฟังวันนี้ร้อนแล้วกัน
ชื่อแต่ละคนนนใหญ่ไหลำหำไหลแล้วก็อะไรหมงหำใหญ่โอ้โหแก๊งใหญ่นี่ว่ะ
เนี่ยไม่มีคนเลย โดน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 
เออ
ยังไม่มีปืนชาร์จเลย
ช่วยด้วย help me please
อยู่ตรงนู้นอยู่ตรงนู้นเยอะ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 ตีหนึ่งตีหนึ่งตีหนึ่ง
ยังไม่มีปืนชาร์จเลยว่ะ สวย
หลังหินหลังหินหลังหิน
หลังเห็นหลังเห็นหลังเห็น
อาจจะไม่ค่อยได้คุยกันนะครับเดี๋ยวพี่ดันแรงอยู่
ลงไปแล้ววิ่งลงเนินไปแล้ววิ่งลงเนินไปแล้วตัวนึง ตีนี้มันตายไปสองนะถ้าจะเหลือแค่สองคนตีเนี้ย
ได้ยินเสียงพี่ปะ
ในบ้าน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 
ได้ยินได้ยิน ไม่มีเกาะเลยเหรอวะ
ล้ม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 อะไรหรอไปไหนหรอพี่
ไม่มีปืนชาร์จปะ นี่เราเก็บแต้มจริงวะเนี่ยยอดว่ะ
ตกไป silver ไปซะ
ตกไปซูเปอร์กูอยากชอบตกจริงดิตาแรกอะเจอเตะตีเราอะครับตีราชาก็รู้อยู่
กูหาเปลี่ยนปืนดีกว่าปืนนี้มันไม่ตอบโจทย์เท่าไหร่วะอยากได้ M8 วะ
แต่มันไม่หมดตี้นะมันยังดาวอยู่เลย
เหลือก็เดียวไง
เฮ้ยมันยังเก็บแรงให้เพื่อนมันได้อยู่ฆ่าให้หมดปะ
อยากได้ M8 อะใครมี M8 แต่ตัวบ้างเอามาแลกดิปืนนี้มันยิงไม่ทันใจอะครับโอ้คนแบบอย่างตึงเลยอะครับต่อ15คนแบบแทบจะไม่ค่อยลดเลยอะ
ใช่
เด็กเ
<laughs> บอกแล้ว
เออมันจริงๆด้วย
ก็บแรง
บอกแล้วอดีตแรงแกนรวมกันที่นี่ตอนเนี้ย
ซีซั่น18แล้วผม rank Grand ติดอันดับประมาณ15หรือ16นี่แหละผมจำไม่ได้ผมไม่ค่อยมีเวลาเล่นสักไหร่ผมก็เลยติดแค่อันดับนั้นอะถ้ามาเป็นเมื่อก่อนที่ผมเล่นนะคือแบบผมน่าจะ1
จริงหรือเปล่า อย่างเดียว
ใน 3แน่ๆ
ต้องบอกว่าเขาปิดลงแรงอยู่นะครับใครที่อยากจะดันแรงก็อย่าเพิ่งดันเนาะ
นี่ <laughs> ให้พวกพี่ดันก่อน <laughs> หลอกเด็กไปเรื่อยเราอะหลอกเด็กบ่อย
มันมีคนฟาร์มไปแล้วนะครับพวกเราแต่ไม่รู้ว่าไปไหนหรอผมว่าต้องไปล่างนั่นน่าจะเจอ
จริงเหรอ
เฮ้ยมีคูณสี่ครับเปล่า
อยากได้คนแปลก
เฮ้ยคุณแฝดคนละเกมหรือเปล่า
มีคน สหายมีคนขอด่วนๆสหาย
โอเคทราบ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 
มีคนสหายมีคนสหายเร็วๆเฮ้ยเอาเฮ้ยมันยิงผม
ใครมีไม่มีก่อมาอัพดิ
เฮ้ยหนีมันได้หนีได้ปะ
ใจเย็นดีใจเย็นดี ราชากูเอาแล้ว สวย
ไอ้ช่วยกูได้เร็วๆๆๆ
ดีแล้วดีแล้วเอ้ยช่วยเขาหน่อย จอยให้จอยให้จอยให้เจ็บ ดาวสวยดาวแล้วหลังต้นไม้ดาว สวย นี่เขาเรียกทีมเวิร์ก โปนิโมยไฟโปปาโปปา
มาดิเข้าหัวไปดิเฮ้ย
อ้าวเฮ้ย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรสะดุ้งเฉยสะดุ้งเฉย
ตกใจหมด
สะดุ้งเฉยสะดุ้งเฉยทำให้ผมอะไรหวั่นไหวอะไรไม่ได้อยู่แล้วพวกเนี้ย
เราเสียงลงเลยนะ
เมื่อกี้ก็แบบพวกฝีมือก็ดีนะแต่เมื่อกี้แพ้ได้ไงวะพวกนั้นแบบไอ้ที่ขึ้นแรงไม่ได้เพราะว่าแคปกันหรือเปล่าวะฝีมือก็ไม่อะไรหรอกแรงสูงผมจะบอกให้
ซ้อมร้องไว้ก่อน เจ็บปวดว่ะตอนนี้ เจ็บปวดว่ะเจ็บปวดว่ะ
คนเก่งจริงเขา stream โชว์เว้ยไม่แบบไปนั่งซุ่มเก็บแรงหรอกเว้ย
เออ <laughs> อันนี้มันได้ว่ะเฮ้ย
เป็นโชว์ให้คนอื่นมาดักกันเนาะ
ใช่ครับก็เนี่ยคำพูดราชาก็ฟังไว้นะครับทุกคน
โอ้โหดักมันไม่มีความหมายแล้วครับในเมื่อฝีมือมันห่างกันมันก็ทำอะไรมันทำอะไรไม่ได้อยู่แล้วอะอยากตก rank silver ว่ะจัดให้หน่อยได้ปะไม่อยากขึ้น rank gold แล้วอะไม่อยากขึ้น rank grand แล้วอะ
เนี่ยใครยังไม่มีเกราะครับเนี่ยมาอัพนะ
อาเบงจิ๋วว่ะหาอะไรมาสั่งกินดิเรานี่เกมแรกของเราแล้วเว้ยเราก็ห้ามเสียแล้วเว้ยเราที่หนึ่งในเกมเนี้ย
มันเห็นชื่อราชาก็ตกใจแล้วหมอบกันหมดแล้วเนี่ย
มงหอมใหญ่อะราชา
มงคำใหญ่ เขาจะรู้จักว่าเนี่ยมงคำใหญ่เนี่ย
ใหญ่จริงครับมีคนวิ่งไปเดี๋ยวก็เจอกูเอาไอ้นี่ล่อกูเอาไอ้นี่ล่อ
ไม่แรงแกนก็แกนมะม่วงครับ
แกนลงมาเฮ้ย
อุ้ยไม่ทนนี่จะเมาล็อกขึ้นไปเลยขึ้นไปเลยวิ่งขึ้นไปเลยไว้ใจเด้ไว้ใจเด้ไว้ใจเด้
โอเคโอเคมาดิ
ไว้ใจกันหน่อยทีมด้วยกันนะเว้ย
แต่งหนึ่งแล้วแต่งหนึ่งแล้วสวยสวยเหลืออีกหนึ่งเหลืออีก
หมดตี
เออสวย
หนึ่งเหลืออีกหนึ่งไม่ใช่เหรอหมดแล้วเหรอ
สวยแค่นี้แหละแค่นั้นแหละ
พี่เห็นไหมพวกนี้มันได้แค่แคมป์บอกพี่แล้วไอ้พวกนี้
ไอ้ว่า
ไม่เชื่อผมไอ้พวกนี้มันฝีมือมันมีแค่เนี้ย
อะไรมาตกอะไรมา
หลบอยู่ในป้อมว่ะโอ้
หลบอยู่ในป้อมอะเออหลบอยู่ในป้อม
หลบรับจ้างว่ะ หลบในป้อม
มันชอบหลบอยู่ในป้อมกันมั้ยถ้าจะแรงสูงแล้วใช้ฝีมือแค่นี้คืออยากขึ้นเลยเว้ยมันเสื่อมเสียแรงเกณฑ์มันก็จะปะฟังไว้นะไอ้พวกขี้แคมป์อะฟังไว้
<laughs> สะเทือนเลยว่ะคนดูคนดูก็ดูเอา
บัตรคูณ2ผมไม่ใช้หรอกผมจะบอกให้มันไร้สาระครับมันดูแบบว่าเอาเปรียบคนอื่นนะครับถ้าเอาตรงเลยกูไม่มีไอ้สัตว์
<laughs>
เอาหัวไปดิอิจฉาคนมีบัตรคูณ2ว่ะแบบพวกเห็นแก่ตัวครับกูจะดราม่าครับดราม่าเลยครับทุกคนตั้งดราม่าเลยครับไอ้พวกนี้เห็นแก่ตัวครับคือมันไม่ยุติธรรมกับคนที่แบบว่าอย่างพวกเราคือพวกเราไม่มีอะครับคือพวกนี้คือแบบเห็นแก่ตัวครับคือเอาตรงเลยแบบมีบัตรคูณ2อะครับคือพวกเราไม่มีพวกเราจะแบบเอาอะไรไปสู้เขาอะครับคือเขาเล่นเกมเดียวเขาขึ้น40
ใช่
50อะเราเล่นเกมนึง เขาขึ้นแค่10 20เองอะ
พูดดีก็ถูกอีว่ะน้อยใจว่ะ
โกงว่ะแบบโกงมันไม่ยุติธรรมอะครับเหมือนสองมาตรฐานนะครับเอาตรงเลยเอาลมณ์ว่าเราเก็บ rank 10 ชั่วโมง20 ชั่วโมงอะเขาเก็บแค่3 ชั่วโมงเขาก็ขึ้น rank Grand นะครับ
พูดมาแล้วมันเศร้าว่ะ
ไอ้เหี้ยซื้อไม่ทันกันนั้นอะ
<laughs> ซื้อไม่ทันตอนนั้นอ่ะ
เดี๋ยว21คนละเฮ้ยกัดจะเก่งอยู่นะกัดจะเก่งอยู่นะปกติมันไม่ค่อยเจออย่างนี้นะเฮ้ยผมเจอเด็กกระโปรงมันแอบอยู่ในบ้านมันแอบอยู่ในบ้านมันแอบอยู่ในบ้าน
มันหลบไงมันหลบไง หลังไหนหลังไหนหลังไหน
หลังไหนพี่ชาย
นี่บ้านเขียวบ้านเขียว เรียบร้อยแล้วเหรอ
ไอ้ขี้แคม
เหี้ยนั่งงอบ
ไอ้ขี้แคม
นั่งงอบ
ไอ้ขี้แคม
ว่าต้อม
ไม่มานั่งแคมป์พี่มานั่งแคมป์มานั่งแคมป์เลยแบบนั่งแบบปืนมันโผล่
เหรอ หลับหูหลับตาแคมป์
ปืนมันโผล่ปืนมันโผล่
หลับหูหลับตาแคมป์เลย
มันมีอีกมันมีอีกมันมีอีกแถวนี้แหละได้ดาวแย่
ไอ้ตีนั่นเนี่ยเลย
ไล่ตามบ้านเลยงั้นเลยงั้นบ้านเลย
คนดูคำจัดชอบใจว่ะ
พูดอีกจะ
ร้องใหญ่ร้องใหญ่เอาขอร้องหน่อยก็ไม่ยุติธรรมจริงปะล่ะ
ใช
สร้างด่ราม่าดิเฮ้ย มานี่เราเปิดให้
นี่ไง
ถอยมา
ไอ้จัดกูอย่างชอบเลย
ไหน ไม่ใช่
โอ้โหดีโจ
มีว่ะมีว่ะ
ไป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 โรงงานมีคนชัดเจนเรดาร์ก็จับละ
โรงงานโรงงานโรงงาน เฮ้ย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 อะไรครับเนี่ย
เฮ้ยไปยิงกับคนในโรงงานเว้ยไปยิงกับคนในโรงงานเว้ย
โดมันนั่งเก็บเห็ดมันนั่งเก็บ
987
เอาเรามีมั้ย
เห็ดมันเปิดได้โดแต่เก็บเห็ด
มีอีกเด
ไอ้เก็บศพนี่ว่ะ
ขวาขวาขวา
เฮ้ยมีว่ะมีว่ะ
ล่างไปลงล่างไหม
เจอแล้วเจอแล้วเจอแล้วสองกี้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 โดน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 
ไหนอ่ะ
ข้างหน้าข้างหน้า
เฮ้ยต้อมเก็บของใหญ่เลยโจไม่เอาอะไรแล้วน่ะ
ด้านหลัง
เฮ้ย
เฮ้ยลงริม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 รั้วริมรั้วริมรั้วริมรั้ว
ตาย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 หนึ่งตายหนึ่ง
ริมรั้วริมรั้วข้างหน้า
โอเคโอเคเฮ้ย ดาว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 
ตายยัง
ไปหวัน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 
สวย
ดาวนะดาวนะ
พี่ลงขอใช้แล้วนะพี่
เอาลี่เอาลี่จัดการเลยพี่ไม่เอาสไนหรอก รอบหน้าค่อยว่ากันเอาเหลือนี่ว่ะกระสุนหมดแล้วใช่ปะ
มีร้อยแบ่งได้
เอามามานะ
140
โอเค
เฮ้ยไม่โดนหัววะ
เหลือเหลือ เหลือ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 
เฮ้ยกูวิ่งมาโดนเอา What เป็นไงเจอฮาคิกูไปล่วงเลย ใช่เมื่อกี้แค่เดินผ่านไปเมื่อกี้เนี่ยล่วงเลย
ลูฟี่หรือเปล่าลูฟี่เหรอ
แม่งเอ้ยยังไม่โดนหัวเฉย
มารายงานหัวใจ ค่ะลูกสาว เอาตัวมาฝากไว้หัวใจไปให้หนุ่มไป
หน้าค่อย
หน้าค่อยหน้าค่อย
ไม่มีคน
ค่อยอยู่ใส่ค่อย
นี่หน้า
เฮ้ย
อุ้ยอุ้ยอุ้ยเก็บ
เป้งโอ้หำเกือบแตกว่ะ
สวยสวยสวย support ดีสี่ตัวสี่ตัวครบปีครบปีครบเฮ้ยเราไม่จะเจาะไอวอลกูทำไมล่ะพี่
นี่เลยเหรอ
กูยังชอบเลย ไม่โดนหัวอีก โอ้โหแม่งตึกมีบาเรียอีกบาเรียมึงเยอะนะ
ได้แค่นี้เหรอวะ
เข้าหัวไปดิ มาดิ
มาดิมาดิได้แค่นี้เหรอ
อุ้ยเจ็บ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 มากเจ็บมากโดนไปนัดแล้ว โดนไปนัดหนึ่งโดนไปนัดหนึ่งแล้วโดนไปนัดหนึ่งแล้วโดนไปนัดหนึ่งโดนไปนัดหนึ่งพี่นนท์
เฮ้ยไม่โดนเฮ้ยไม่น็อก มันไม่น็อกได้ไงอะ
โดนไปนัดหนึ่งโดนไปนัดหนึ่งช้าแล้วช้าแล้วช้าช้าช้า
ยิงก่อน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  โอ้ยตำรวจปลอม เฮ้ยเพื่อนไอคนนี้
ต้องเหลือตัวเดียวเหลือตัวเดียว
เอ้ยมันจะไหวไหมเนี่ยเพื่อน
เหลือตัวเดียวเหลือตัวเดียวงัดหัวไปนะตัวเนี้ยเหลือตัวเดียวเหลือตัวเดียว
เฮ้ยมาดิเพื่อนมาดิมันเหลือตัวเดียวเพื่อนเจ็บแล้วเฮ้ยเฮ้ยผมมันไม่น็อกอ่ะ
เวฟ ไหวเวฟไป
เอาหน่อยเอฟเอ้ยอย่าแพ้มันไม่ได้เดี๋ยวเว้ย เออ วัด คือเรา ติทั้งตีเราโดนไอ้สไตที่คนเดียวมันเก็บหมดเลยวะคือไอ้ที่ยิงกันมา10ไอ้แบบ6 5 6คิวนี่เพื่ออะไรกูถามอยู่มาโดนไอ้สไตที่เก็บคนเดียวหมดอะสวยนะเจริญนะทีมแม่งเอ้ยกูยังชอบเลยเกมแรกที่2อะไรวะใส่วะ
Never run. We hook up in my car, drive it so far, play your guitar, you show me your art, let down our guards, think with our hearts.